แล้วคนมันดูเยอะเกินเขิน
ใช่ไงใช่ไงก็เลยไปไลฟ์ TikTok แทน
ก็เลย ไลฟ์ดีกว่า
เออกูเลยแรป TikTok แหละแล้วมัน TikTok มันมีแบบเขาเรียกสติ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ทุกคนครับ เดี๋ยวเรากำลังจะ เล่นเทรนด์ TikTok หนึ่งนะครับ อ๋อได้ครับ
อ๋อ ได้เลยครับ
จริงๆแล้วอ่ะผมมาทำตามสัญญาครับจริงๆแล้วตอนแรกคือกินทานเสร็จแล้วนะแต่ว่าเมื่อวานนี้บอกไว้ตอนประมาณตี 2กว่าว่าวันนี้เราจะไลฟ์ด้วยกัน
ตี 2เลยเหรอ
ใช่เมื่อวานผมไลฟ์ดึก
กลางคืนตี 1ตี 2
ก็คงเอ้ยอะไรวะ
ออกไปข้างนอกมันอันตราย
เออ
นะครับวันนี้ผมเดี๋ยวนะผมแต่งตัวเข้าธีมนะดูจุงเนี่ย
มาครับ
ชุดผมยังได้เลย
นี่เราเล่นอันนี้กันดีกว่า
นะครับผมว่า
เดี๋ยวให้ทุกคนได้ยินเพลงนะ
อ่า
เดี๋ยวตรงกลางยัง
ตรงโอเค อันนี้คือเล่นยังไงเดี๋ยวกัน
เออ เนี่ย สาบาน
ไม่ใช่ไม่ใช่สาบานไปแล้วเพลงนี้คือแล้วฉันจะเลือกอะไร
อ๋อเหรอไม่ใช่อะไร
มึงเลยจะอะไร
โอ้ ยดังเลย
เอาวะเอาวะ
มามามา
ได้ไหม
และฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไป
มันบังจุงไหมเนี่ยกล้องอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่บังไม่บัง
ไม่บังก็แย่แล้วเนี่ย
มันมี
บังจุงเต็มๆเลยอันนี้ต้องอย่างเงี้ย
มันมีซาวไหนบ้างวะ
อันละ
เนี่ยเหรอ
ใช่ปะวะ ปิดเสียงแล้วปิดเสียง
โอ้ไม่ทัน
อะไรวะ
อีกรอบป่ะอีกรอบป่ะ
เออ
อีกรอบไหม
เออ ไม่รอแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้
มึงนั่งมึงจริงจังมาก
นี่ นี่แหละเอานี่เลย
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
เขียนว่าอะไรดี
ฮะ
เขียนว่าอะไรดี
เลือกไม่ถูกอ่ะเลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูก
ตัวนะผมโดนยุงกัด
เรื่องไม่ถูก
ไม่แต่ ปังปอนโดนยุงกัดน่ารักอยู่นะ
โอ้โห
เออ
มามีคนปูวินเข้ามาล่ะ
กดอย่างงี้ป่ะถูก
เฮ้ยเฮ้ยภูวินเหรอภูวินเหรอ
ไม่มี
เฮ้ยภูวินเขาหล่อมากเลยนะเออ หล่อไหมครับหล่อไหม
ครับผมดูดีครับดูดีเท่อยู่แล้ว
จริงๆแล้วภูวินเขาเป็นอะไรนะ อีโมคาวะเออ
โคนันโคนันเป็นโคนัน
เออ
เขาเป็นชิโดอะไรวะชิโดอะไรวะ
ไม่ใช่อะไรนะมัน
คุโดคุโด
คุโด
คุโดอิชิจิอิชิน
คูโด
ไม่ใช่คุโดอิชิจิ
คุ โดชินิจิ
เออคุโดชินิจิ
ไม่
เออคุโด
เออ
ต้องอันนี้เว้ยอะไรวะตีนี่นี่นี่ตีนี่
เออ นี่
นี่นี่ตีตี ทุกคนก็โอ้ยไหนอะ
นะครับทุกคนวันนี้ผมมาทำตามสัญญาแล้วนะ โอเคไหมวันนี้คือยอมเลือกที่จะแบบ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ไลฟ์แบบใน IG ให้เลยทุกคนนะ
เออ
นั่นแหละ
โอ้ยตายตาย
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
เรื่องที่เธอไม่ไป
ได้หรือเปล่า
กว่าคุณจะเลือกใครครับระหว่างเพื่อนรักของคุณกับจุงครับ
เออ
เพื่อนรักทั้งคู่ครับ
เ
เฮ้ย
นี
ออ
แน่
เอ่อเขาอุตส่าห์ชงมาอย่างเข้ม
ลงมาอย่างเข้มกูคาดหวังว่าจะเลือกกู
มึงอย่ามึงจางเป็นน้ำเขียวเลยชาเขียว
จางไม่น้ำเขียว
แบบชาเขียวชาเขียว
อ๋อ สับใหม่รายวันนะครับ
อันนี้เราไม่มีขนมหวานใช่ไหมครับ อันนี้เรามีขนม อ๋อไอศครีมใช่ไหม
อ๋อไอศกรีมไม่ได้ครับผมอยู่ในช่วงดูแลสุขภาพ
โอ้โห
เอ้ยแต่นี่จริงๆผม
พร้อม
จริงๆอ่ะเนี่ยผมให้เขาไปแล้วเนี่ยผมเอาอะไรมาฝากคุณด้วย
มาเลยครับ
นั่นนะข้างหลังอ่ะ
โอ้โหมึง
โอ้โห
อันนี้คือช่วง tie-in เหรอ
ช่วง tie-in แต่ไม่ต้องเอามานะ
ไม่ต้องเอา
เออ
เอาสกิลก็นี
เอาขนาดนี้แล้ว
เฮ้ย
่
เอ้
อะไร
โชว์ให้ดูไป
ยโอ้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เลย
เอ้ยอะไรอ่ะผ่าน
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยโอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยผ่านมาผ่านไปแล้วนี่
เอ้ย
เอ้ย เออ
ก็วันก่อนผมให้คุณไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้เอามา
คุณให้
ใคร
ให้คุณ
ครับเพื่อน
ที่เมื่อกี้ใครที่แคปหน้าจอทันนะครับผมแล้วรู้ว่ากล่องนี้คือกล่องอะไรนะครับผมลงในแฮชแท็กนะครับใน
นะโอ้โห
Twitter
ครับ
รับไปเลยครับนวริ3กล่อง
นี่
เอ้ย
เอ้ยได้มาเลย
หยอกหยอกหยอก
ทุกคนคุณมีอะไร
สุ่มแจก
คุณผมให้โอกาสคุณได้ spoil Heart Killer
spoil แล้วครับ
เอามาอยาก spoil Heart Killer ไหมครับ
เลย
Heart Killer
ผมรู้สึกว่า Heart Killer เนี่ยการแต่